ฟ้อนพร้อมแล้ว เดี๋ยวคณะสงฆ์โยกัมนะครับเนอเดี๋ยวเปิดจะ ถ่ายรูปโยกัมนะครับหลังจากที่ฟ้อนแล้วนะครับ
ตอนนี้เรามาดู
ฟ้อนนี้สองชุดนะครับ
ฟ้อนของ
เดี๋ยวหลังจากที่ฟ้อนนี้จบก็จะเป็นฟ้อนขันดอกของ
กลุ่ม บ้านปะแปกเหนือนะฮะ
โรงเรียนแม่ใจวิทยาคมแห่งชุดหนึ่งนะครับ
มีสองชุดนะเดี๋ยวจะมีของโรงเรียนแม่ใจวิทยาคมแห่งหนึ่งชุดนะ การฟ้อนเล็บนะ ฟ้อนของ ชาวเหนือ
ที่ดูที่ชมอยู่นะนี่นะครับก็เป็นจังฟ้อนของคณะกลุ่มจังฟ้อนของวัดป่าแฝกเหนือเนาะวัดป่าแฝกเหนือคณะศรัทธาวัดป่าแฝกเหนือนะครับ มีเติง รุ่นใหญ่นะครับแล้วก็รุ่นเยาวชนนะครับ หลังจากที่จังฟ้อนของบ้านป่าแฝกเหนือเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นของโรงเรียนแม่ใจวิทยาคมอีกชุดหนึ่งนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ตัดเหล็กนะครับพอตัดเหล็กเรียบร้อยแล้วเขาก็จะได้ ถ่ายรูปพร้อมกันอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มีคนมาแจ้งนี่นะครับหลังจากที่ฟ้อนของ คณะ จากโรงเรียนแม่ใจวิทยาคมแล้วก็จะมีฟ้อนดาบตบท้ายนะครับ ฟ้อนดาบตบท้ายอีกชุดหนึ่งนะครับ ประกาศนะครับโอ้ น่ายินดีหลังจากที่จังฟ้อนแล้วเนี่ยโอ้ เดี๋ยวแจ้งกำลังใจแบบ กำลังใจบรรลุทมเลยนะครับนั่นก็คือหลังจากที่ฟ้อนแล้วเดี๋ยวฟังปิ๊กนะครับเดี๋ยวจะรับรางวัล จากท่านนายกอัคราพรหมเผ่านะครับท่านก็จะได้มอบรางวัลให้กับจังฟ้อนนะครับ โอ้อันนี้ฟ้อนเฮงเห็นไหมครับนี่นะฟ้อนดังๆเลยครับนี่ พ่อแหงกับอะไรเนาะเล็บรุดละ นอกจากที่มีแม่บ้านบ้านป่าแพรกเหนือแล้วนะครับที่แต่งตัวงามๆนี่นะครับ อันนี้ก็เป็นโรงเรียนบ้าน ป่าแพรกเหนือด้วยเนาะ อันนี้ก็เป็นนักเรียนโรงเรียนบ้านป่าแพรกเหนือนะครับวันนี้ครูบาอาจารย์ท่านผอ.ก็มาร่วมด้วยนะครับ นำเอานักเรียนมาฟ้อนถวายเป็นพุทธบูชาถวายแด่พระเจ้าทองทิพย์นาคปรกนะครับ ทางกลุ่มแม่บ้านนะฮะเป็นสิ่งที่สวยสดงดงามนะครับเพราะว่าการศิลปะ การฟ้อนจะต้อง ถ่ายทอดให้กับเยาวชน คนหน้ารุ่นใหญ่ หมดแหงละก็ต้องให้เยาวชนสืบสานต่อไป นะครับ เพื่อจะได้อนุรักษ์ ประเพณีวัฒนธรรมมาดีงามนี้ไว้นะครับ ถ้ามันห้อนก็ตัดเอาห้องก็ได้จังหวะมันน่ะ <laughs> อันดูคนตีอยู่ตังแดดเนาะ อ้าวขอเสียงปรบมือหน่อยครับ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  เอาจังฟ้อน ส่งตัวแทนมารับรางวัลที่ท่านนายกอัคราพรหมเผ่านะครับ โดยมอบให้ท่านพิรัตน์จันทิมาเป็นตัวแทนมอบนะครับส่งตัวแทนมา มาครับ ต่อไปเป็นโรงเรียนแม่ใจวิทยาคมนะครับ มาเลยครับ ฟ้อนขันดอก เอาตัดเอาเหี่ยวเครื่องเนอะ ก็ต้องเอายาว เพราะว่าเอามีพิธี หลายอย่างอยู่นะครับ ก็ต้องเอาละเอียดเราเอาสุดนะครับ เอาฟ้อนเหี่ยวเครื่อง แล้วก็ตามมาด้วย ฟ้อนดาบของอาจารย์ประสงค์นะครับ อันนั้นก็บอกฟันหัวเขาตัวเก่า เอาสักหน่อยก็พอละนะครับ เอาขอเสียงปรบมือให้กำลังใจครับน้องๆโรงเรียนแม่ใจวิทยาคมตัวครับ อันนี้ก็เป็นรุ่นมัธยมนะครับใหญ่มาแหมน้อยนะครับตะกี้เป็นประถม โอ้จบไปเรียบร้อยแล้วโอ้อันนี้เปิดไว้ต่ำเลยเนาะเมื่อกี้อีเมป้า นั่งกลุ่มแต่กับบาได้นะครับ มาส่งตัวแทนมารับรางวัลจากท่านนายกอัคราพงษ์เผ่าด้วยครับ โดยคุณนายชุติการชุติจาทิมานะครับนายกกิ่งกาชาดอำเภอแม่ใจเป็นผู้มอบนะครับ ต่อไป ฟ้อนดาบของอาจารย์ประสงค์ครับเชิญเลยครับ อาจารย์เอาฉบับย่อนะอาจารย์เนอร์ <laughs> เป็นห่วงอาจารย์ใจอย่างแต่ที่ตีของมันลงไปเนาะโอ้ทุกได้สว่างเพิ่มคนเนาะ ครับเอาละ ไว้โคแล้วเนาะอาจารย์เนาะ <laughs> ต้องไว้โคด้วยนะ เอาขอเสียงปรบมือให้กำลังใจอาจารย์ด้วยครับ อันนี้เป็นท่าตบยุงครับนี่ แดดแบบนี้ต้องหัวยุงครับ นี่กำลังดีนะครับนี่นะ คนใดครับมีกำลังนี่ สามารถที่จะเต้นจะรำอย่างนี้ได้นะครับ นี่เปิดมีลวดลายการฟ้อน เป็นทีท่าในการรบสมัยเก่านะครับ อันนี้ต้องมีการฝึกฝนนะครับ ละอ่อนหันแล้วอย่าไปยักเล่นบุญบันบุญบันได้นะครับ เดี๋ยวบอกหอเข้าไปละ ต้องมีการฝึกฝนห้ามลอกเลียนแบบครับ กลับไปถึงบ้านต้องมีโต้อีแม่มาป้อนมาล้ำมาได้นะ อีแม่หล่นออกบ้านลูกๆ เน็บกี่แห่นี่เขาจะลงแล้วนะพ่อเนาะ เน็บเหมือนกับได้เนาะดาบห่อนนะ คันบ่ <laughs> มีหลายท่านะครับเนี่ยอ๋อครับ อันนี้เป็นท่าที่ชนะแล้วอวดศัตรูนะ ครับ อันนี้อาจารย์นี่ครับเป็นคนอนุรักษ์ ดนตรีศิลปะต่างๆทุกแขนงนะครับดนตรีก็ได้ฟ้อนดาบก็ได้86นะแม่นี่นะก็จะสะหน่อยนะ แต่ว่าคนน่ะพุ่น120นะครับสบายมากนี่เขาหลอด อันนี้สงสัยถ่ายยังมั่วนี่ มีคนโทรมาถามพ่ออาจารย์นี่ว่าเลขบัตรทกอัญญาน่ะว่า611กับ36นี่ว่า เดี๋ยวไปซื้อเลขซื้อหวยเนอะแต่อย่าไปลืมกลับด้วยนะ วันนั้นก็ไปบอกเตือนหนึ่งนะวัดศรีดอนแก้วโอ้ ยังกับต้น เนี่ยแล้วกับต้นเสาไฟฟ้าที่มันทกนะ ตอนนี้เขาก็ได้แกะเอา โครงเหล็กที่เขาได้ อัญเชิญพระเจ้าทองทิพย์ออกมา มาไว้ที่นี่นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวหลังจากนั้น เขาก็จะได้ถ่ายรูปนะครับหลังจากที่ฟ้อน ชุดนี้จบลงเขาก็จะมีการถ่ายรูปนะครับ เป็นหลักฐาน เอาละวางหีบละจบเรียบร้อยแล้วครับเสียงปรบมือให้กับอาจารย์ประสงค์ครับโอ้สาธุสาธุ มารับรางวัลเอกครับเนาะท่านอาจารย์ประสงค์เนาะ ครับสินน้ำใจ มอบโดยท่านสจนะครับ
โอ้โห นี่ฮะงามมากเลยครับโอ้โหพระเจ้าทองทิพย์นาคปรกครับ
อาจารย์
เอาเหล็กออกแล้วนี่เด่นสง่าสวยงามมากเลยครับ
กมล ไทยดำรงวิทยานะครับท่านสจแม่ใจเขต 2นะครับ
โอ้ฝีมือของอาจารย์เจริญมาบุตรครับได้สู่สายตา
เอาละครับต่อไปเขาก็
พี่น้องชาวอำเภอแม่ใจแล้วก็โอ้โห
เรียบร้อยนะครับเนาะท่าน
ทั่วประเทศเลยครับนี่ครับ
เจริญนะครับ
นี่เป็นองค์จำลองนะฮะใน
เรียบร้อยนะครับ